คลิปนี้พาทุกคนมาส่องโมเมนต์น้องลิซ่ากับ After Party โอ้โห สื่อรุมหนักมากเนาะก็ดูแลโดยพี่อลิสค่ะทุกคน ซึ่งก็น่าจะเป็นขาไปนั่นเองนะ ขาที่แบบว่าอาลงรถแล้วก็จะเข้าไปภายในงานปาร์ตี้นั่นเองเนาะเพราะว่าน้องลิซ่ายังใส่ส้นสูงอยู่เลยค่ะ เพราะว่าขากลับนี้เต้าลิสมีการใส่รองเท้าใส่ในบ้านเลิศมากค่ะลูกสาวสื่อคือจับจ้องสุดใดๆ
Queen Lisa. Yes.
Oh, yes, my queen.
All I want is money.
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะมันก็จะมีรูปภาพนะคะ เป็นจังหวะขาเข้ามาตอนมาน้องลิซ่าก็จะใส่ส้นสูงเอาไว้ใช่ไหมคะ แต่ว่าขากลับนี่น่าจะถอดรองเท้าออกแล้วนั่นเอง นี่เป็นรูปภาพเพิ่มเติมสวยมากค่ะ เรียกได้ว่าสื่อจับจ้องหนักมากค่ะมาดามดาริสา ล่าสุดค่ะเริ่มมีคลิปทยอยเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ after party น้องลิซ่าได้เห็นจังหวะเต้นโยกๆมันๆแล้วนะคะ ทุกคนมันจะเป็นคลิปขาวดำแต่ว่าก็รู้เลยค่ะว่าเต้าลิสของเรากำลัง enjoy หนักมากเนื่องด้วยน้องลิซ่านี่ค่ะใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมคะก็จะเต้นอยู่กับพี่ๆนักแสดง The White Lotus นั่นเองเนาะอยู่กับแม่มิเชลโมนาแฮนด้วยนะคะ แล้วก็พี่อลิสของเราก็อยู่ข้างๆเรียกได้ว่าดีงามมากๆ สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ ขอให้ enjoy enjoy นะคะเต้าลิส นึกว่าจะไม่ได้เห็นโมเมนต์เต้นโยกๆมันๆ joy ๆให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ภาพน่าสนุกแล้วนะคะ พอได้เห็นคลิปนี้เต้าลิสน่าจะสนุก enjoy มากๆ ได้เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ ลูกสาวออกงานสังคมเรื่อยๆนะ อีแม่ชอบหวีดค่ะจังหวะนี้นะคะเต้าลิสตอนที่อยู่ในงานค่ะ ก็นั่งอยู่กับพี่อลิสแล้วก็มีการไถ ไอ จี เอ้ย แล้วก็มีการเล่นโทรศัพท์ ไม่ทราบว่าลูกสาวไถทวิตเตอร์ไปดูใครที่ไม่เทรนไม่แท็กใช่ปะคะเตรียมจดชื่อไล่ออกจากด้อมเลยนะ อันนี้ก็จะแสงสลัวสลัวหน่อยนะคะ เป็นโมเมนต์ที่อยู่ในงาน รูปภาพที่เปิดเผยออกมาจาก HBOMax ซึ่งเขาก็จะมีการลงหลากหลายรูปภาพนะคะ แล้วก็มีการ congrats กับพี่ที่ได้รับรางวัลนั่นเองเนาะ แล้วก็หนึ่งในนั้น มีรูปภาพของเต้าลิสคนสวย เรียกได้ว่าสวยมากนะคะ อันนี้เป็นลุค after party แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีแก๊งสาวๆ อีกด้วย มีน้องลิซ่าแม่มิเชลโมนาแฮน เอมมี่ดูโวดค่ะ แล้วก็คุณชาลอตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกล้องของ HBOMax ก็จะแบบว่าชัดขึ้นมานิดนึงเมื่อวานพวกเราได้หวีด after party ไปแล้ว แล้วก็ต่อมายังได้เห็นรูปภาพน้องลิซ่าค่ะหลังจากอันนี้น่าจะเป็นขาออกนั่นเองเนาะเพราะว่าน้องลิซ่าของเราหลังจากเหยียบส้นเข็มมาทั้งวันใช่ไหมคะเต้านี้ก็ขอผ่อนคลายด้วยการใส่รองเท้าในบ้านประมาณนั้นนะ ซึ่งดูเหมือนว่าโลโก้นี่มันก็จะเป็น HBOMax เลยเนาะเพราะว่าเป็นโลโก้ปักอยู่ค่ะ ส้นเข็มมาทั้งวันแล้วลูกสาวขอผ่อนคลายหน่อยจ้า ต่อมาค่ะยังมีคลิปของเต้าลิสนะคะ ขณะที่เดินออกมาแล้วก็จับมือโดยพี่อลิสค่ะเพื่อที่จะเดิน อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ after party นั่นเองทุกคน